พระนอนจักรสีห์เป็นพระพุทธไสยาสน์ปูนปั้นขนาดใหญ่ มีความยาวประมาณ 47.40 เมตร พระพักตร์หันไปทางทิศเหนือ พระเศียรหันไปทางทิศตะวันออก มีพุทธลักษณะแบบพระนอนในอินเดีย คือนอนตะแคงขวา คล้ายกับพระพุทธองค์ทรงนอนหนุนแขนต่างจากพระพุทธไสยาสน์เทศนา แต่เป็นปางไสยาสน์เทศนาปาฏิหาริย์แก่อสุรินทราหู ซึ่งเป็นพญายักษ์ที่หลงตนว่ามีร่างกายใหญ่โตโอฬาร พระพุทธเจ้าจึงลดทิฐิของพญายักษ์ด้วยการเนรมิตพระองค์ให้ตัวโตกว่าอสุรินทราหู จึงสยบพญายักษ์ลงได้ในที่สุด ในตำนานพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหูได้กล่าวไว้ดังนี้ ในสมัยที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณวัดเชตวันมหาวิหารในนครสาวัตถี อสุรินทราหูซึ่งเป็นอสูรอุปราชของท้าวเวปจิตติอสุรบดินทร์ผู้ครองอสูรพิภพได้สดับพระเกียรติคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากเหล่าเทวดาทั้งหลาย จึงมีความประสงค์จะฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ แต่คิดว่าพระพุทธองค์เป็นมนุษย์มีพระวรกายเล็กตนเองมีร่างกายใหญ่ หากไปเฝ้าก็จะต้องก้มลงมองด้วยความลำบาก เมื่ออสุรินทราหูไปเข้าเฝ้าสำคัญตัวว่ามีร่างกายใหญ่โต ใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าจึงไม่ยอมแสดงความอ่อนน้อม พระพุทธองค์ทรงประสงค์จะลดทิฐิของอสุรินทราหูอสูรจึงทรงเนรมิตกายให้ใหญ่โตกว่าอสุรินทราหูอสูรทรงนอนในลักษณะเสด็จสีหไสยาสน์พระเศียรหนุนภูเขาต่างพระเขนยพระบาททั้งสองข้างที่วางซ้อนกันอยู่สูงใหญ่กว่าอสุรินทราหูอสุรินทราหูต้องแหงนคอเพื่อชมพุทธลักษณะ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงปาฏิหาริย์พาอสุรินทราหูขึ้นไปยังพรหมโลกบรรดาพรหมทั้งหลายมีร่างกายเล็กกว่าพระพุทธองค์และต่างมองอสุรินทราหูเหมือนประหนึ่งมนุษย์ดูมดปลวกตัวเล็กๆอสุรินทราหูเกิดความกลัวต้องหลบอยู่ข้างหลังพระพุทธองค์ นับแต่นั้นมาก็ลดทิฏฐิมานะอ่อนน้อมต่อพระพุทธองค์และเมื่อได้สดับฟังพระธรรมเทศนาจึงเกิดความเลื่อมใสขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่งสูงสุดแห่งชีวิต